การอ้างว่ายาคุมกำเนิดผลต่อโรคสตรีบ้างบอกใช้ยาคุมกำเนิดแล้ว เสี่ยงเนื้องอกมดลูกและก็โรค PCOS นะครับเป็นโรคสตรีทั้งคู่เลยนะฮะ อันนี้ใครอ้างบ้างเมื่อกี้เป็นนักธุรกิจแล้วคราวนี้เป็นหมอบ้างแต่เป็นหมอที่ถูกยึดใบอนุญาตนะครับเธอคนนี้ชื่อว่าบาบาร่าโอนิลนะจะเสพข้อมูลทางสุขภาพทางออนไลน์อาจจะเคยเห็นเธอบ้างนะเป็นแพทย์ด้านจิตเวชนะแต่ว่าถูกทางออสเตรเลียเนี่ยยึดใบอนุญาตเลยเพราะว่าไปเผยแพร่ข้อมูลเท็จนะครับนี่เขาก็ลงดาบเลยแต่สุดท้ายเธอก็มา มีชื่อเสียงนะครับทางโลกออนไลน์จากการเผยแพร่แนวคิดเรื่องสุขภาพที่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถูกต้องนะฮะอย่างเรื่องนี้เขาบอกว่าสาเหตุสำคัญที่เกิดเนื้องอกมดลูกแล้วก็กลุ่มอาการถุงน้ำรังไข่หลายใบหรือโรค PCOS เนี่ยมาจากการใช้ยาคุมกำเนิดเนี่ยแหละนะครับแล้วก็มีวิธีแก้ให้ด้วยนะวิธีแก้คือใช้สารสกัดจากมันเทศป่าและน้ำมันละหุ่ง แนวนี้เลยนะออกมาเตือนว่ายาที่องค์การแพทย์ยอมรับอันตรายนะครับแต่ยาที่เขาสนับสนุนเนี่ยคือทางออกนะแนวนี้เลยนะครับมันเป็นแบบนี้เลย ก่อนอื่นเนี่ยทางการแพทย์ก็บอกเลยนะครับสองโรคเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยเนื้องอกมดลูกและโรค PCOS เนี่ย ไม่ทราบสาเหตุนะปัจจุบันก็ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดดังนั้นมาอ้างว่า ใช้ยาคุมกำเนิดแล้วเป็นเนี่ยคืออ้างอยู่คนเดียวเลยนะฮะหลักฐานทางการแพทย์ไม่มีนะครับก่อนอื่นเราไปดูก่อนดีกว่าว่าโรคสองโรคเนี้ย มันคืออะไรมันเกิดขึ้นได้อย่างไรตัวแรก PCOS กลุ่มอาการถุงน้ำรังไข่หลายใบ อันนี้เขาคาดว่าเกิดขึ้นเพราะว่าในรังไข่เนี่ยของผู้หญิงนะครับ มีการผลิตฮอร์โมนแอนโดรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงเนี่ยมีอยู่ในทั้งร่างกายทั้งผู้ชายผู้หญิงนะแต่ว่า ถ้าผู้ชายก็จะมีน้อยหน่อยนะถ้าเป็นฮอร์โมนเพศหญิงผู้หญิงก็จะมีฮอร์โมนเพศชายน้อยหน่อยแต่อันเนี้ยมันเกิดความผิดปกติในรังไข่ของผู้หญิงไปผลิตฮอร์โมนแอนโดรเจนมากเกินไปเกิดเป็นถุงน้ำหรือซีสต์ในรังไข่นั่นเอง นำไปสู่การขัดขวางกระบวนการตกไข่ ทำให้ฤดูผิดปกติไปคือช้าลงนั่นเองนะครับความเสี่ยงจะเป็นโรคนี้ PCOS ก็คือฤดูห่างมากกว่าสามสิบห้าวันนะจริงๆต้องมาทุกเดือนเนี่ยเริ่มห่างจากปกติไปนะเป็นสามสิบห้าวัน หรือขาดหายต่อเนื่องเป็นเวลาสามเดือนนะเป็นอย่างนี้สามเดือนหรือในหนึ่งปีฤดูน้อยกว่าแปดรอบนะจริงๆต้องมีประมาณสิบสองรอบเนี่ยน้อยกว่าแปดรอบความเสี่ยงว่าเป็นโรคนี้แล้ว อาการอะไรอีกบ้างที่สังเกตได้ก็คือมีอาการขนเยอะแน่นอนนะเพราะว่ามีฮอร์โมนเพศชายเยอะเนี่ยขนจะเยอะแต่ผมจะร่วงนะครับผู้ชายส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะหน้ามันสิวขึ้นนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของคนป่วยเป็นโรคนี้ผู้หญิงนะคือเรียกว่า PCOS belly ก็คืออ้วนลงพุงครับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นอะไรที่กังวลมากนะครับ นี่แล้วเป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่เป็นโรคเบาหวานได้ด้วยนะครับและไขมันในเลือดสูงนะคอเลสเตอรอลในเลือดสูงด้วยเช่นเดียวกันซึ่งโรคนี้จริงๆแล้วทางองค์การอนามัยโลกเขาพบว่าผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์เป็นโรคนี้นะ PCOS ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงชีวิตนะ แต่ที่สำคัญคือใน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าเป็นนะครับ อืม อันนี้คือเป็นโรคที่หลายคนไม่รู้เป็นอยู่แล้วแต่ไม่รู้นะอันตรายเหมือนกันนะฮะ ก็คือถ้าคิดว่าตัวเองอ้วนแล้วมีประจำเดือนมาช้านะฮะอย่าคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะอาจจะเป็นเพราะเป็นโรคนี้หรือหรือเปล่านะต้องสังเกตด้วยนะครับ อีกโรคหนึ่งโรคเนื้องอกมดลูก อันนี้ตรงกันข้ามนะอันนี้เกิดจากรังไข่เนี่ยผลิตฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนมากเกินไปนะครับทำให้เซลล์กล้ามเนื้อมดลูกเติบโตเร็วผิดปกตินะครับ พบใน กลุ่มหญิงเจริญพันธุ์เนี่ย สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเจอเยอะมากนะครับแต่โอกาสเป็นมะเร็งเนี่ยก็ไม่เยอะนะน้อยมากประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็เนี่ยมันอาจจะส่งผลได้นะครับ บางรายเนี่ยอาการไม่มีเลยนะเป็นเนี่ยแต่ไม่รู้สึกเลยถ้าเนื้องอกมันไม่ใหญ่มากแต่บางรายเป็นแล้วก็อาจทำให้ฤดูมากผิดปกตินะเลือดออกเยอะนะครับ บางทีไปกดกระเพาะปัสสาวะทำให้มีปัสสาวะบ่อยท้องผูกหรือมีอาการปวดอุ้งเชิงกรานด้วยนะครับ ปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างโรคอ้วน บริโภคเนื้อแดงมากเกินไปหรือประวัติการป่วยด้วยโรคนี้ในครอบครัวนั่นเองนะครับ สาเหตุการเกิดเนี่ย ทั้งสองโรคเนี่ยไม่แน่ชัดนะแต่คาดว่ามีความสัมพันธ์กับความไม่สมดุลของฮอร์โมนนั่นเองนะอย่างโรคเนี้ยโรคเนื้องอกมดลูกเนี่ย มันจะเจอบ่อยในผู้หญิงช่วงที่ตั้งครรภ์คือเป็นช่วงที่มีการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนจำนวนมากแต่พอถึงช่วงวัยที่ผู้หญิง เริ่มหมดประจำเดือนเนี่ยการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนเริ่มลดแล้วเนี่ย ไอ้เนื้องอกตรงนี้มันจะฝ่อลงไปเองนะครับอันนี้เป็นหลักฐานเลยว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการผลิตฮอร์โมนนั่นเองนะ ที่เขาไว้อ้างว่าเนี่ยเป็นสาเหตุมาจากการใช้ยาคุมกำเนิดก็อย่างที่บอกไม่จริงนะไม่เกี่ยวกันเลยนอกจากการใช้ยาคุมกำเนิดจะไม่ส่งผลต่อสองโรคนี้แล้ววงการแพทย์ยังใช้ยาคุมกำเนิดเป็นเครื่องมือในการช่วยบำบัดรักษาสองโรคนี้ด้วยนะครับ คนที่อธิบายเรื่องนี้คือฮิวเทอร์เนอร์นะครับเป็นศาสตราจารย์ภาควิชาสูตินารีวิทยามหาวิทยาลัยเยลนะครับ ยืนยันว่าการใช้ยาคุมกำเนิดเนี่ยไม่ทำให้ป่วยโรค PCOS แน่นอน นอกจากนี้ยังใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ฮอร์โมนเพศหญิงที่อยู่ในยาคุมกำเนิดเนี่ยจะยับยั้งกิจกรรมของฮอร์โมนเพศชายของคนที่ป่วยในโรคนี้นะจะทำให้ฤดูเนี่ยกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนี่ยโรคนี้เกิดจากการผลิตฮอร์โมนเพศชายมากเกินไปพอใช้ยาคุมกำเนิดซึ่งมีฮอร์โมนเพศหญิงอยู่เนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คนก็อาจจะถามว่าอ้าว ใช้ยาคุมกำเนิดในการบำบัดโรคนี้แล้วถ้าเกิดฉันอยากมีลูกทำไงนะอ่าเพราะระหว่างที่ใช้ยาคุมกำเนิด มีลูกไม่ได้นะ ซึ่งรายที่ต้องการมีบุตรแพทย์จะพิจารณาใช้ยากระตุ้นให้เกิดการตกไข่หรือการผ่าตัดเพื่อกระตุ้นให้เกิดการตกไข่อีกทีหนึ่งนะคือมีวิธีการรักษาอีกแบบหนึ่งนั่นเองสำหรับคนที่ต้องการมีลูกนะครับ ส่วนอีกโรคหนึ่งโรคเนื้องอกมดลูกก็เป็นคนนี้อีกแล้วนะน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มากเลยนะไมเคิลเบอร์มาเต้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาควิชาสูตินารีของมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสเตท ก็ย้ำเหมือนกันนะครับ คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วการเป็นโรคเนื้องอกมดลูกเนี่ยเป็นเพราะร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไปแล้วเอสโตรเจนเนี่ยเป็นหนึ่งในฮอร์โมนที่อยู่ในยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนะใช้ไปแล้วมันจะกระตุ้นหรือเปล่านะ ทางคุณหมอเขาบอกไม่เกี่ยวเลยนะครับ เพราะปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนในยาคุมกำเนิดเนี่ยมันน้อยนะครับไม่มากพอที่กระตุ้นให้เกิดเนื้องอกมดลูกได้นะครับอันนี้สบายใจได้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังใช้ยาคุมกำเนิดในการรักษาบำบัดโรคเนื้องอกมดลูกด้วยนะครับทำให้ฤดูกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับคนที่เป็นโรคเนี้ยเนื้องอกมดลูกเนี่ยจะมีประจำเดือนมากนะครับจะใช้ยาคุมกำเนิดเนี่ยทำให้ประจำเดือนกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนแนวทางการรักษาให้หายเลยนะครับสำหรับโรคเนื้องอกมดลูกเนี่ยก็มีด้วยกันหลายวิธีขึ้นอยู่กับ ขนาดของก้อนเนื้อนะถ้าเกิดก้อนเนื้อเล็กเนี่ย บางทีใช้ยาแก้ปวดนะพาราเซตามอลก็พอแล้วนะกินไปก็บรรเทาได้นะครับ แต่ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็มีวิธีที่แพทย์เขาพิจารณาใช้ก็คือฉีดยาเพื่ออุดเส้นเลือดให้เนื้องอกฝ่อนั่นเองนะแต่ถ้ามันใหญ่มากจริงๆอันนี้ต้องมาถามคนป่วยแล้วว่าอยากจะมีลูกอีกไหมนะ คือถ้าอยากจะมีลูกอีกก็คือตัดเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้องอกออกนะครับอืม แต่อันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการรักษาที่สมบูรณ์เพราะว่ามันอาจจะกลับมาอีกได้นะส่วนในรายที่อายุมากแล้วแล้วไม่คิดจะต้องการมีลูกอีกนะก็ตัดมดลูกออกไปเลยนี่คือแก้ปัญหาเนื้องอกในมดลูกหมดเลยเพราะมดลูกไม่มีแล้วนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการในการรักษานั่นเองนะครับ เคลียร์แล้วนะว่ายาคุมกำเนิดไม่เกี่ยวกับการเกิดสองโรคนี้แล้ววิธีการรักษาที่ทางบาบาร่าโอนิวอ้างเนี่ยบอกว่านะ ถ้าเกิดเป็นขึ้นมานะครับมีตัวช่วยก็คือ สารสกัดจากมันเทศป่าแล้วก็น้ำมันละหุ่งเนี่ย คือต้องบอกเลยว่าเป็นการอ้างที่ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะแม้ว่ามันเทศป่าเนี่ย มักจะมีการอวดสรรพคุณนะว่าเป็นแหล่งฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนตามธรรมชาติ ซึ่งมักจะใช้ในการบรรเทาอาการผิดปกติของผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือนแต่งานวิจัยผลของมันเนี่ยก็ยังมีอยู่จำกัดและก็ยังไม่ชัดเจนนั่นเองนะครับ เนี่ยนะฮะ ไวน์แยมนะที่มีการขายกันเยอะๆเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจน ส่วนอีกอันนึงน้ำมันละหุ่งเนี่ย ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าใช้ ในการรักษาโรคเนื้องอกมดลูกหรือโรค PCOS ได้นะครับ เหตุผลอย่างเดียวที่วงการแพทย์ยืนยันคือใช้เป็นยาระบายนะครับอืมเอามาใช้รักษาสองโรคที่ว่าเนี่ยยังไม่มีหลักฐานนั่นเองซึ่งประเด็นนี้อย่างที่เราเห็นนะก็มีผู้เชี่ยวชาญอาจจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้เนี่ยมาอ้างว่าโรคนั้นนะวงการแพทย์ออกยามาเป็นอันตรายมาใช้ยาของเราดีกว่าเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นกระแสเยอะมากๆทางออนไลน์นะครับอย่างที่เขาสำรวจนะข้อมูลทางการแพทย์ใน TikTok เนี่ยครึ่งหนึ่งไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ <laughs> แต่ว่าไม่ต้องฟังเลยดีกว่านะ เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ครึ่งหนึ่งที่เราฟังเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่จริงซึ่งทางสำนักข่าว บี บี ซี ก็เคยรายงานเรื่องนี้ไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่า บี บี ซี ตอนนี้พูดชื่อนี้คนไทยหลายคนอาจจะไม่พอใจนะกับคดีเรื่องสักคดีนะที่ไปป้ายสีประเทศเราแต่ว่ารายงานข่าวอื่นๆเขาก็ยังดีอยู่อย่างตัวนี้นะครับ มีการเผยแพร่รายงานที่พบว่า อินฟลูเอนเซอร์ในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับหันมาหารายได้จากการโฆษณายาและอาหารเสริม เพื่อรักษาโรค PCOS กันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าโรคเนี้ยสาเหตุจากอะไรก็ไม่รู้การรักษาอย่างแท้จริงก็ยังไม่มีก็เนี่ยเป็นช่องว่างเลยให้คนเหล่านี้มาหาประโยชน์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ไปตรวจสอบดูแล้วไม่มีความรู้ทางการแพทย์ที่เพียงพอนะบางรายเนี่ยอ้างว่าได้รับใบรับรองทางโภชนาการนะฮะ แต่คุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยสามารถหาได้จากการเข้าคอร์สทางออนไลน์ในเวลาไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเองนะแล้วมาอ้างเป็นผู้เชี่ยวชาญนะอันนี้ไม่ได้นะครับเหยื่อแต่ละรายเนี่ยบางทีสูญเงินเนี่ยหลักร้อยหลักพันดอลลาร์นะครับ เพื่อไปซื้อของที่การรักษาไม่มีผลยืนยันทางการแพทย์นะครับบางทีต้องลงทะเบียนนะสุดท้ายก็จะรู้ตัวว่าโดนหลอกก็เสียเงินไปเยอะแล้วนั่นเอง ซึ่งทาง บี บี ซี เขาก็ไปสรุปมาว่ามุกสี่มุกที่อินฟลูเอนเซอร์ที่มาขายอาหารเสริมและยาใช้นะ มีอะไรบ้างถ้าเน้นเฉพาะโรค PCOS อย่างเดียวข้อแรกเขาบอกว่า โรค PCOS เนี่ยแก้ได้ด้วยการกินอาหารเสริมนะครับ คือจริงๆโรค PCOS นี่ยังหาทางบำบัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีนะครับกลายเป็นอย่างนั้นไปข้อสองบอกว่าโรค PCOS เนี่ยรักษาด้วยการควบคุมอาหารเช่น Ketogenic Diet คือเน้นบริโภคไขมันปริมาณสูงและคาร์โบไฮเดรตปริมาณต่ำนะครับ อันนี้ก็ อาจจะไม่จริงนะเพราะว่าถ้าเกิดบริโภคไขมันเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้อาการของโรค PCOS เนี่ยแย่ลงโดยเฉพาะคนที่มีอาการอ้วนลงพุงอยู่แล้วแล้วมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะอันตรายได้นะครับข้อสามบอกว่ายาคุมกำเนิดทำให้ป่วยเป็นโรค PCOS และทำให้คนป่วยโรคนี้อยู่แล้วทำให้อาการแย่ลงก็อย่างที่เราบอกไปไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่ายาที่แพทย์สั่งจ่ายอาจช่วยบรรเทาโรค PCOS แต่ไม่ใช่การรักษาต้นเหตุของโรคอย่างแท้จริงนะครับอ่าตอนนี้วงการแพทย์ยังไม่รู้เลยนะว่า สาเหตุของโรค PCOS มาจากอะไรรู้แค่ว่ามันเกี่ยวกับระดับฮอร์โมนที่ไม่สมดุลเท่านั้นเองนะครับแต่เนี่ย ทางอินฟลูเอนเซอร์ออนไลน์เนี่ย อ้างว่าผลิตยาเหล่านี้ออกมาได้เองแล้วนะอ๋อเรียกว่าโหเก่งมากๆเลยนะซึ่งพอเอาเรื่องนี้ไปถามผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะเธอคนนี้คือ เจนกันเทอร์นะครับเป็นนารีแพทย์และนักเขียนชื่อดังเจ้าของหนังสือเล่มนี้ The Vagina Bible นะคัมภีร์โยนีนั่นเองนะโอ้ตั้งชื่อหนังสือแบบนี้แสดงว่าตัวเองเนี่ยต้องมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคสตรีอย่างมากเลยนะครับ ข้อมูลของทางอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่มาขายยารักษาโรค PCOS เนี่ยทางเจนกันเทอร์บอกแต่ละคนเนี่ยไม่มีคุณสมบัติในการให้คำแนะนำเรื่องการรักษาได้เลยนะคุณสมบัติไม่พอนะครับเขาบอกคนเหล่านี้ ใช้ช่องว่างทางการแพทย์ที่ว่าไม่สามารถระบุได้ว่าโรคมีสาเหตุจากอะไรการรักษายังไม่แน่ชัดเนี่ยใช้ช่องว่างตรงนี้ มาหาประโยชน์จากเหยื่อนะที่ป่วยเป็นโรคนะเป็น predator นั่นเองนะครับ ซึ่งกรณีของโรค PCOS เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิด คนไปเชื่อนะครับไปเชื่อการรักษาที่ไม่ถูกต้องแล้วประวิงเวลาในการเข้ารับการรักษาอย่างแท้จริงเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับเพราะอาจจะป่วยเป็นโรคเบาหวานได้คราวนี้เกมเลยนะฮะ กลายเป็นโรคที่หนักกว่านะครับ ดังนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าคนที่ป่วยเป็นโรค พี ซี โอ เอส เนี่ยคนที่ประจำเดือนมาช้านะครับเป็นประจำเลยหรือว่าน้ำหนักเกินนะครับจึงควรเข้ารับการปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างเหมาะสมนะครับเพราะนอกจากจะป้องกันโรคนี้แล้วนะครับป้องกันการป่วยเป็นเบาหวานและไขมันในเลือดสูงในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เรื่องนี้ให้เห็นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการหาช่องว่างทางการแพทย์มหาประโยชน์นะช่วงนี้มีเยอะจริงๆนะทางออนไลน์เราก็ต้อง ฟังก็ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหมนะครับ เปรียบเทียบกับข้อมูลทางการแพทย์ว่า ทางการแพทย์ของจริงเขาพูดอย่างไรสิ่งที่เขาพูดมันตรงกันไหมนะครับไม่งั้นเราจะตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้ได้อย่างง่ายๆเลย